พอค่ำมาก็เล็มกันใหญ่เลยนะ ใกล้จะได้เวลากลับคอกแล้วก็พากันเล็มใหญ่เลย ใกล้จะได้เวลาพากลับคอกแล้ว สิบเจ็ดนาฬิกากว่าๆแล้วค่ะ ตะวันกำลังจะตกดินแล้วค่ะ นู่นบ้านอยู่นู่นนู่นค่ะ บ้านอยู่ทางนู้นไปเล็มลูกเล็ม จ้าอีบุอิมค่ะพี่น้องธัญญาเสี้ยอ่อนๆเนี่ยเพิ่นก็เล็มค่ะ เล็มหญ้ากัน บ่มีหมู่ค่ะบ่มีหมู่ เลี้ยงผู้เดียวค่ะเลี้ยงควายอยู่ผู้เดียวอยู่กลางทุ่งค่ะ กลางทุ่งนาค่ะพี่น้อง พูนก็มีแต่ป่าค่ะ ป่าอยู่ห้องอยู่ป่าค่ะ เลี้ยงคนเดียวค่ะ ทำอะไรที่ตัวเองชอบ <laughs> ก็เจ้าก็ว่าอยู่โอ้ยมันหาความยากใส่เจ้าของเนาะยายรัตเอ้ยมาอยู่บ้านแทนที่สิพักผ่อน เฮ็ดงานมาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วแทนที่มาอยู่บ้านสิพักผ่อนเขาเจ้าว่าค่ะพี่น้อง นี่แหละคือเวลาพักผ่อนของยายรัตล่ะได้อยู่กับธรรมชาติได้อยู่กับ งัวกับควายได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่เฮาฮักเนาะค่ะเนาะ จริงๆแล้วยายรัตเป็นคนที่มักเลี้ยงควายได้อค่ะแต่ว่างัวบ่มักได้อค่ะงัว ผู้ใดก็ว่าแนะนำให้เลี้ยงงัวมันจังตากแดดตากหน้าก็ง่ายเพิ่นว่า ตากแดดตากหน้าก็ง่ายบ่ต้องเอาเข้าห่มเข้าหยังว่าซั่นกินน้ำก็บ่ต้องไปแมบน้ำแมบหยังโดข้อกินไปแล้วก็แล้วค่ะ คือโดข้อยืดลงไปในบ่อในสระอะไรก็แล้วค่ะ อันนี้ต้องได้อาบน้ำพร้อมได้อพี่น้องได้อาบน้ำอาบในพร้อมเด้ลูก อ่าเป็นเครื่องสมองเพิ่นก็ให้โตเย็นลอยลบไปลบมาอยู่หั่นแหละค่ะเอาน้ำมุดน้ำอยู่หั่นแหละค่ะเพิ่นเป็นคนเป็น <laughs> เป็นคน เว้าควายเป็นคนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นเป็นอันสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าอัน ขี้ฮ้อนค่ะขี้ฮ้อนเนาะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ขี้ร้อนค่ะ หาเล่มลูกเล่มแม่สิพาเข้าคอกแล้วเด้อลูกเด้อ ไป เล็มหญ้ากันเลย เดี๋ยวใกล้สิได้เวลาแม่พาเขาคอกเขาหยังแล้วก็พากันกินเจ้าโบโบอันนี้เป็นเจ้าโบโบที่หูก็โมในคอกค่ะพุ่นนี่ มันเป็นเป็นเป็นควายที่เขาตากเป็นตะยานค่ะ บางคนก็ยานมัน ส้นยานมันหยังค่ะเพราะว่าเขาเพิ่นตากเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป็นเป็นควายที่หูก็มูค่ะโบโบจ้าโบโบ เป็นควายที่หูก็มูได้ค่ะพี่น้องเจ้าโบโบนี่เป็นควายเป็นควายที่หูก็มูค่ะ บ่ฟุดบ่ฟัดบ่แสดงท่าท่าที่ อันที่ทาแบบว่าโมโหจักเทื่อค่ะบ่เคยโมโห บ่แสดงที่ทาว่าโมโหจักเทื่อค่ะเพิ่นก็เป็น ควายที่นุ่มนิ่มบ่แย่งผู้ใดกินค่ะ อืม บ่ค่อยแย่งตัวใดกินหญ้ากินยุงไผสิกินก็กินไผสิลงน้ำก็ไผสิไปจองหม่องแมบน้ำแมบในไปจองหนองน้ำก็สร้างข้อยสิย่างรอบน้องสาจักสามรอบสักก่อนจังลงค่ะหน่วยนาดค่ะเอิ้นเพิ่นว่าควายกระเทยค่ะแต่ว่าเพิ่นบ่กระเทยดอกคือ <laughs> โอเคค่ะ สวัสดีนะคะเจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ